โอ้บังเลย
เจ้าคุณสวัสดีค่ะ งามมากเจ้าค่ะ มีหมวกด้วยนะเจ้าค่ะ
ผู้ดีอังกฤษครับเจ้าคุณ
เจ้าคุณเป็นไอดอลเจ้าค่ะ น่ารักมาก นึกว่าน้องแก้วตามาเอง
องค์ทรงบรรลุโพธิญาณ อันสูงสุดเหนือวิสัชนาถ อันภายใต้ต้นพระมหาโพธิ อันประเสริฐนี้ ต้นพระมหาโพธินี้ ประดิษฐานอยู่ณที่แห่งใด ก็เปรียบประดุจ ของพระพุทธเจ้า ได้ประทับอยู่ณที่แห่งนั้น ข้าพเจ้า ขอนอบน้อม พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้รู้ธรรมอันประเสริฐ ประทานธรรมอันประเสริฐ สั่งสอนธรรมอันประเสริฐ แสดงธรรมอันประเสริฐ เป็นผู้ทรงคุณค่า หาประมาณมิได้ พระองค์ ทรงประกอบด้วย พระพุทธคุณ พระปัญญาธิคุณ พระบริสุทธิคุณ พระมหากรุณาธิคุณ นำสุขมาเพื่อ ปวงชนทั้งหลายทั้งปวง ข้าพเจ้า ขอวันทาพระบาท ของพระพุทธเจ้า ด้วยเสียงเกล้า และขอวันทา พระผู้เป็นตถาคต ด้วยวาจาและใจ ในการทุกเมื่อ คุณอันใด ที่เกิดจากการสักการะ บูชาพระมหาโพธิ ทศมราชบพิตร อันเปรียบประดุจ ดังได้บูชา พระพุทธองค์ในครั้งนี้ ขอบุญนี้ จงเป็นเหตุเป็นปัจจัย หนุนนำให้ข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ทั้งปวง พ้นจากความเดือดร้อนทั้งปวง
พ้นจากเวรภัยทั้งปวง ก้าวล่วงอันตรายทั้งปวง ได้ญาณเป็นเครื่องบรรลุ ถึงมรรคผลนิพพาน โดยชอบในปัจจุบันกาล และอนาคตกาลด้วยเทอญ นาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า เมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า พุทโธเมนาโถ พระเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า เมนาโถ เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า เมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่ง
อันประเสริฐของข้าพเจ้า ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า เมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่